สวัสดีครับ พบกับอิ๊ดตาต้า ยะซะป๊ะนะครับ วันนี้คุณนายเกดนะครับ ได้ทำเมนูอาหารเด็ดๆให้ อิ๊ดตาต้า ยะซะป๊ะได้ได้กินได้ของกินล้ำๆแมลงนี่บอกว่าเป็นเมนูพิเศษแซ่บๆนะครับ เป็นสูตรจากคุณนายเกดนะมาให้ให้คุณ อิ๊ดตาต้า ยะได้กินเนาะ วันนี้จะแซ่บขนาดไหนนะครับอ่ะเมนูแรกนะครับมาดูใกล้ๆครับ อันนี้ครับขอนำเสนอเลยเมนู ลาบ ลาบมีคั่วทุกอย่างบอกว่าจะเป็นเครื่องในเป็นอย่างทุกอย่างคั่วหมดจีนก็เป็นหมูนะเนื้อหมูนะครับ คั่วหมดทุกอย่างมีตับไตเครื่องในมีหมดนะครับอันนี้เป็นลาบดิบ เหมือนกันครับ มีทุกอย่างคั่วหมดนะครับแต่เนื้อดิบนะครับอันนี้รู รูแซ่บๆตั้งใจย่างเลยเพื่อทำงานเหนื่อยๆมาปิ้งมาได้กินนะครับเนาะ ของดิบของแดงเขาก่อนเขาจะกินนะฮะเขาต้อง อ่า ฆ่าเจือก่อนเนาะขออนุญาตเด้อ เอฟ ซี โอ้ อ่ะ เอออย่ามาคือคือว่าเอา ยอก เมนูแรกเมนูแรกยอกลู เอาลูแบบเอ้ยแคบหมู อันนี้เหรอ นี่เครื่องในยังพร้อมครับ ขออนุญาตครับ เอฟ ซี อืม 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 อืมอืมตัวเป็นมึง อืมอืม อืม อืม ข้าวห่อนเนี่ยนะข้าวห่อนเนาะข้าวเหนียวทอดเนาะพอดีข้าวเหนียวตอนซุปมากินอยู่ของแก้มกินกิน กินเน้นๆเนื้อไหมนะ นี่ซุกแล้วนะฮะ พอล้ำกันเลย อืม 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 เอามาว่ะ อืมแล้ว ก็ถึงข้าวเหนียวเนาะ อืมเอาเลย มาใครนะ เอามันซุกครับ เอายังมีหมด มีหมดเลย อืมเนาะ หอม อืมอืม ดิบ อืม อืมหอมครับแล้ว ดิบ ตัวอย่างมีอ่ะมี อืมอืม อืม อืม ไม่ก็รับ อืมเนาะผมจะอืมอืม อืม อืมเอาละ อืมอืม อืมรู้ อ่ะเนี่ย คุณนายเกฮักจะหาว่าเหรอ อืม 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 อ่ะโอเคครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้มันดังกระจายไปทั่วโลกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปดีเพื่อไปน้อง เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ เมนูหน้าโปรดติดตามตาม เอาวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย